สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาดูกระรอกนะครับ อยู่ในสวน สวน อะไรนะเขาเรียกสวนจตุจักรเนาะ มาเร็ว นี่มาดูกระรอกนี่นี่นี่เห็นไหม อุ้ยสองตัวสวยมากเลย เนี่ยเฮ้ยลงมาแล้วเนี่ยเนี่ย ลงมาแล้วมันลงมาแล้วเนี่ยเนี่ยอุ้ยหูหางเป็นพวงเลยอะ ดูดิ เฮ้ยเนี่ย ดูดิอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่กลัวคนด้วยนะทุกคน เนี่ย มันไม่กลัว เฮ้ย เฮ้ย ดูดิหางเป็นพวงสวยมากเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็มีเนี่ยอุ้ยสองตัว อุ้ยอุ้ย อี เฮ้ยดูตัวนี้ดิเนี่ยโอ้มันนอนกินน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ถ้ากินแบบ ถ้ากินแบบเฉยอะไรนะคิคุโอหน่อย ดูดิ นอนกินแบบนี้เลยอ่ะเอ้ย ทำได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ นู่นน่ะเวลาเขาเขากินน่ะเขานอนแบบเอาขาเกี่ยวข้างบนน่ะ เออนี่ โอ้น่ารักมากเลยไม่กลัวคนด้วยนะกระรอกเนี่ย สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ยดูข้างบนอีกตัวหนึ่งนะนู่นน่ะห้อยหัวลงมาเหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นเหรอ ไปดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ย โอ้ ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้มั้ย เอามามามานี่นี่นี่ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น มีนี่ให้กินด้วยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เล็บเกี่ยวเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เข้า เหนียวอยู่เหนียวอยู่ เออถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้เลยโอ้ นี่แหละ มองเห็นไหมน่ะลองไปข้างๆสิ ข้างๆเนี่ยเออนั่นแหละ เนี่ยเป็นไง สวยนะ อยู่ข้างในก็บรรยากาศร่มรื่น ในสวนจตุจักรนะทุกคน อันนี้คือในเมืองใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะทุกคนนะ วันนี้พามาดูกระรอก ดูกัดกันนะหูฉีกหมดเลยนะดูดิเอ้ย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  เนี่ยถ้าเป็นบ้านนอกเราก็ มัน หายากแล้วบ้านนอกเราอะ เราไปดูตัวอื่นอีกไหม มีหลายตัวนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ เข้าไปเข้าไปใกล้ๆเลย เออนั่นแหละ อย่างเงี้ยสีสวยงามเห็นไหม มันไม่มืดเนี่ยเราต้องหามุมมันอ่ะเออ หามุมมันอ่ะจะไม่มืด หยุดไว้ก่อน เนี่ยทุกคนมาดูตัวแลน
พี่ยาวอะไร
มันไม่กินตัวเนี้ย เนี่ยแถวบ้านเรามันเรียกตัวแลนเอ้ย เนี่ย ที่มันขึ้นต้นไม้เนี่ย ใช่อันนี้มันเป็นตัวแลนครับ ที่อยู่บ้านนอกเรามันจะอยู่บนต้นไม้เนี่ย
ตัวมันใหญ่แค่นี้ใช่ไหม
อันนี้มันสุดแล้วมั้ง มาดูตัวนี้กัน ตัวนี้สีออกเทาๆหน่อยนะ เนี่ยตัวนี้ก็หิวเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้ก็หิวเหมือนกันเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ยโดดด็อกแดกด็อกแดกเลย เฮ้ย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  เฮ้ย มันจะกัดมือไหมเนี่ย <laughs> ใจเย็นพวก
พี่น้องแบบอะไร
เอา
ไปไหนแล้ว
นี่ โอ้ยเชื่องเชื่องเชื่องเอากินได้ไหมน่ะกินได้ไหมน่ะ อ๋ออ๋อ
กินได้กินได้ไปไหนแล้ว
อ๋อไปไหนแล้ว
โอ้ยเข้ามา
โอ้โน่นไปกลับหัวไปทางโน้น
ไม่เห็นไม่เห็น หนูไม่เห็น
เออ ไม่อิ่มมันอะ
เอาพี่เอาให้อีกดิ พี่เอาให้อีก
ไม่อิ่ม
ไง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 พี่เอาให้อีกพี่อย่ารอดิ
เอ้ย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  อ่าดูทุกคนดูเอาไปไหนแล้ว
เอ้าหาย
ตกใจหายไปแล้วเอาเอามาแล้วมาใหม่
นี่นี่พี่น้องหาย
ตกใจเสียงเราอะเด็ อันนี้เป็นกระรอก ในเมืองนะทุกคน